ไม่เป็นไรวิวเขา
ครับ สวัสดีครับอาจารย์อ้อนกันกา
เอาสวัสดีครับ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 ยินดีต้อนรับ
และสวัสดีครับ อาจารย์ใหญ่ครับ
ครับ
มาจากจังหวัดไหนครับ อาจารย์
สุพรรณบุรี
สุพรรณครับ
สุพรรณอยู่อำเภออะไรครับ อาจารย์
อำเภอเดิมบางครับ
อ๋ออำเภอเดิมบาง โอ้โหมาไกลมากเลย
มาตัดผม มาตัดผมกับอาจารย์อ้อน
ครับ สุดยอดเลย
หาที่ถูกใจยากครับ
ใช่
โทษนะครับ
ทรงที่มัน
ของอาจารย์อ้อนจะต้องเป็นเพลงนี้ใช่ไหมครับผม
ได้เลยครับ
อืม เอาเลยครับ
ตอนนะ
ครับ
เดี๋ยว ไม่ตรงนั้นแหละ
ครับทรงของอา
จากง้อป่าซาไกครับ
อ๋อครับ
เดี๋ยวให้ดูที่สำเร็จรูปแล้วนะครับ
ทรง
จะออกมาเป็นยังไง
ครับทรงของอาจารย์นี่จะเป็น
ตรงนี้ยังไม่
ผมหยิกนะนี่ผมหยิกนะ
ตรงนี้ยังไม่ตัดดูนะครับ
ครับ
ยังไม่ตัด
ให้รู้ว่าฉันเคย
ยังไม่ตัดยังไม่ตัด
คิดถึงใคร โว้อาจารย์อ้อนแบบไหนอาจารย์อ้อนเย่
เอาเอาแค่นั้นพอเดี๋ยวมัน
เอาแค่นั้นพอนะครับเดี๋ยวตัว
เอาเบอร์สองนะครับเบอร์สองใส่
จะเป็นทรงอะไรครับนี่
เขาเรียกว่า
ไม่หมายถึงจะตัดทรงอะไร
เราอ่านแล้วว่าคนอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ต้องเป็น American Love
American Love ใช่ไหมครับผม
ใช่
อ้าวโอเค American Love
American Love ดูนะครับ American Love นี่สวมเบอร์สองนะครับ
ครับ
แล้วก็ไถขึ้นไปเบาๆ ไถขึ้นไปเบา
เบอร์สองนะครับผมใส่เบอร์สองแล้วก็ไถขึ้นไป
ๆเบอร์สอง เบาๆถ้าเราไถแนบก็ไถแนบข้างล่างอย่างนี้ไถเบาๆอย่างนี้
ครับ ครับแล้วเหินกันนิดนึง
เหินขึ้นไปนิดนึง
นิดนึงนะครับ
นิดนึง ดูนะครับมันจะเป็นทรง American Love แหละครับ คนนี้เขาจะตัดถูกใจอยู่แต่อาจารย์อ้อนเขาบอกว่าอาจารย์อ้อนนี่ทำไม่ใช่คุยตัวเองหางมันก็ขาดหมดแล้วไม่ต้องยก
ครับ ครับ
ครับ
หางอาจารย์อ้อนขาดแล้วนะครับผมตอนนี้ตัดทิ้งหมดเลยหางอ่ะ
ครับขาดแล้ว ตัดทิ้งหมดแล้ว
ไม่มีหางแล้ว
ครับกลายเป็นเขาเรียกอะไรกังนะกัง
สมัยก่อนเป็นหางแดงเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์อ้อน
ครับเป็นกังขึ้นต้นมะพร้าววันนี้วันนี้ไม่ได้ถักเปียหนวดเฉยๆถักไม่ทัน
ครับ ว่าฉันเคย คิดถึงใครอันนี้คือวิชาเกินนะครับผม มันไม่ใช่วิชาการจะเป็นวิชาเกิน
อ่า
ไม่ว่ากันนะครับ
นี่เขาเรียกขึ้นอย่างนี้
มีอาจารย์เก่งๆอาจารย์ชายอุดรเขาเป็นวิชาการแต่ของอาจารย์อ้อนคือวิชาเกินนะครับผม
ครับ ครับนี่ใช้เบอร์สองไถ American Love ดูนะครับ
ก็ลองชมกันดูนะครับ American Love
ไถเบอร์สองทำอย่างนี้นะครับ
ผิดมากไหมที่ฉัน
นี่
ไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรก
เห็นไหมครับ
เคยบอก
นี่เบอร์เบอร์สองเท่านั้น
เบอร์สองนะครับ รอบเลยนะครับรอบเลย
รอบหัวเลย
ครับ
ครับ นี่ครับเบอร์สองเนี่ยไล่ไปอย่างนี้ยกไปอย่างนี้ยกไปอย่างนี้ แถลบมาแล้วดูข้างหน้าครับดูทางนี้ เบอร์สองขึ้นไป เพื่อที่จะให้ได้เก้าสิบองศาของหน้าของหน้าฉาก
ครับ ใช่
นี่ครับ เสร็จแล้วครับ
ครับ
ครับ หลังจากนั้นเราก็มายกหวีใหญ่
หลังจากไถไถข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกหวีใหญ่นะครับ
ไถข้างเสร็จแล้วก็มายกหวีใหญ่ขึ้นเอาความยาวตามที่เราต้องการ
ครับ
ถ้าเราใช้เบอร์สวมเข้าไปมันจะไม่ได้ฉาก
ครับ
นี่ครับ ยกหวีใหญ่อย่างนี้ครับ
ครับ
สมมติตรงไหนเป็นขอบอย่างนี้เราก็ดันหวีขึ้นไปแล้วยกหวีใหญ่ตัด
ยกยกกี่กี่เซนอาจารย์
ประมาณสามสามสามนิ้วหรือนิ้วครึ่งนี่นะครับ
สามนิ้วนิ้วครึ่ง
ด้านหน้านี่สามนิ้วสองนิ้วเอ่อสองนิ้วสามนิ้วนิ้วครึ่ง
ครับ ประมาณเฉยๆนะครับ
ประมาณประมาณ
ประมาณตาม
เราไม่ต้องเอาเป๊ะดอกเราเอาสายตาเราด้วยครับ
ตามเศษ
แค่นี้เลยครับ
ตามผมตามผมตามตามผมที่เหลืออยู่ดึงขึ้นไปพอประมาณ
ครับ ครับ แล้วมันดูรอบใบหน้าเขาเนี่ยอย่างนี้ดูนะครับ
ครับ
ว่าระหว่างสองข้างเนี่ยได้เก้าสิบองศาเข้ากรอบหรือยังฝั่งนี้ต่ำฝั่งไหนสูงก็ให้เราดูอย่างนี้โดยการยกหวีใหญ่ขึ้น
ครับ ครับ อ่าอันนี้ก็ ครับก็แต่งนะครับแต่ง
ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะสรุปให้ดูอีกทีตัวกึบ
ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ
มาตัวกึบเส้นอย่างนี้
ก็มาตัดขอบนะครับ อาจารย์ออด
ครับเนี่ย
ตัดขอบ
ตัดขอบตัดขอบนี่
ก่อนที่เราจะกันที่จะโกนนะครับ
ก่อนที่เราจะกันจะโกนดูนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็ตัดขอบให้จอนเขายาวนิดนึงเพื่อที่เขาจะมา balance กับศีรษะเขามันเป็นคนที่ผมเยอะอยู่แล้วทีนี้เราก็ไม่ว่าเขาหรอกเพราะคนคิ้วต่ำเนี่ยเราไม่เรียกว่าคนที่หัวล้านนะเราเรียกว่าคนคิ้วต่ำเนาะเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับ
นี่ไม่ได้ล้านนะครับ
เออไม่ได้เออเป็นคนคิ้วต่ำ
นี่ไม่ได้ล้าน ครับ ไม่ได้ล้าน ยังขุนโชติไปครึ่งหัวแล้ว
อืมทีนี้เรามาดูด้านหลังก็ทำอย่างนี้ครับเนี่ยคำว่า
อย่างนั้น
American Love เนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดสั้น ครับนี่ตัดให้เป็นขอบอย่างนี้นี่เขาจะดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเยอะไม่ใช่เด็กนักเรียนครับปึ๊บโค้งขึ้นมาอย่างนี้โค้งอ้อมหูอย่างนี้ครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันโค้งอย่างนี้ครับโค้งอย่างนี้เสร็จแล้วครับที่โกนมีโกน Gillette London Bridge กล่องสีส้มจากอเมริกาหาซื้อได้ตามท้องตลาด
หาซื้อง่ายราคามิตรภาพนะครับในนี้กล่องใหญ่นี่ร้อยใบนะครับร้อยสามสิบบาทถึงร้อยห้าสิบบาท
ร้อยใบ ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาทครับผม
ไม่แพงเลยนะครับเพราะว่าแบรนด์ของ
ครับ
Gillette คมมากเลยนะครับเดี๋ยวดูวิธีการนะครับผม
ครับดูวิธี ดูวิธีกันนะครับ อย่างนี้ครับเนี่ยแล้วก็โค้งตามแนวที่เราดึงไว้เนี่ยดูนะครับความคมของใบมีดน้ำหนักจะเบามากแล้วก็สัมผัสลูกสัมภาษณ์ลูกค้าด้วยว่าเบาไหมอ่านี่เห็นไหมครับดึงยาวมาอย่างนี้ให้มีจอนิดๆอย่างนี้นะปึ๊บนี่เขาเรียก
ครับ
American Love ตรงนี้ก็โค้งนิดนึงแล้วก็มาดูฝั่งนี้
ธรรมดา
ครับครับสามใบครับครับผมครับครับ นี่นะครับกันแค่นี้เสร็จแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ก็โค้งมาอย่างนี้คมมากเลยเบมี่คมมากเลย
คมมากเลยครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ
ไม่มีครับแล้วก็เอาผู้ผู้
ถือว่าเป็นใบมีดที่คุ้มค่านะครับราคาไม่แพง
ครับ ราคาไม่แพงใช้แล้วทิ้งใช้ทิ้งได้เลย
หาซื้อง่าย จำยี่ห้อเอาไว้นะครับ Gillette
ลอนดอนบริด
London Bridge กล่องสีส้มนะครับ
จากอเมริกา
ครับ
นี่สรุปก่อนที่จะปล่อยแขกนะครับ
ครับ
เราก็ต้องไถให้มันให้มันนวลสักนิดนึง
ครับ
ถ้ามันดำมากเกินไปเราใช้เบอร์หนึ่งสวมเบอร์หนึ่งสวมเข้าไป
ครับ
ครับแล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับดูนะครับ
ครับไม่เป็นไรครับ เรียบร้อย อ่า มา
ครับอ้าวเสร็จแล้วครับเนี่ย
ฟังอ่า
ถ้าดูฝั่งนี้นะดูนะ
ครับ
วิธีสรุปนะ ใช้เบอร์หนึ่งเก็บอย่างนี้ครับเนี่ย
ครับ
นี่เก็บตรงนี้ให้มันนวลนิดนึงไม่ให้มันดำมากแค่นั้นแหละครับสรุปเสร็จแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับทรงอเมริกันเลิฟขอบคุณมากครับ อาจารย์นนท์กันงานและขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับสวัสดีครับ